สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอ่อ พี่น้องนะคะ ที่น่ารักทุกๆท่านเลย อ่า มาดูกัน เขามาทำอะไรกันนะคะ วันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ มาดูคุณแม่มาทำอะไรกัน เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อ่ะ
ไอ
โอ้
ไอไอซีอิ๊วขาวกับเห็ดหอมมาไว้ใส่ซุป
นี่นะคะ โอ้ มีแต่วัยรุ่นเลยนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ มีแต่วัยรุ่นเลยนะพี่น้อง มีแต่วัยรุ่นยิ้มหวานเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ย ปะโถ นะ อันนี้จะไม่หลับไม่นอนเลยนี่แม่
ไม่รู้
ไม่รู้
น่าจะ
อยู่ไป
<laughs> น่าจะไม่หลับไม่นอนเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
อยู่ไปอยู่มาตลอดคืนเลย
นี่ พอดีตี พอดีตีสามครึ่งก็ทำวัดกับหลวงตาต่อเลยเนาะ นี่ อันนี้เสียยังกินละแม่นี่
เรามาเฮ็ดต้มจืดก่อน จะซุปจ้ามื้ออื่นเช้านี่
โอ้ย ซุปนะคะ
จ้าซุปหน่อไม้ให้พี่น้องเฮากินกัน
เอ อ ซิมฝีมือเลยเด้พี่น้อง แซ่บเวอร์ เข้าใจบ่พี่น้องคะ คนไทยเข้าใจไหมคะ แซ่บเวอร์
แซ่บแซ่บอีหลีแซ่บ
แซ่บเวอร์
แปลว่าแซ่บอีหลี
แท้ๆแซ่บอีหลี
แซ่บแท้ๆ แซ่บคักๆมันไหมคะ
แซ่บอีหลี
เออ
เอ
ตัว
อ อันนี้หน่อไม้บ้านเฮาเองแม่นบ่คะนี่
บ้านเฮาเอง
แม่น
อยู่เขาบ้านเฮานี่บ่คะนี่
อยู่เขาบ้าน
บ้านฮอดหน้านั้นคือสิหลายคักเนาะค่ะ
หลาย
เฮ็ดหลายบ่ เฮ็ดหลายบ่แม่
ก็ไปเก็บบ้าน
เฮ็ดก็ไปเก็บ
แต่ว่าหน่อไม้นี่
น้องใหม่มัน
อ๋อ หน่อไม้หลาย อืม โอ้ สุดยอดเลยเนาะแม่ ปัดโธ่พี่น้อง อ่อนซ่อนหลาย ที่จริงกินข้าวแล้วเลยค่ะพี่น้อง เมื่อกี้กินข้าวเสร็จนะคะ เดินผ่านมาเอาจานมาเก็บที่ครัวนะคะ ก็เห็น เห็นแม่ๆนะคะ มาทำก็เลยอิ่มอกอิ่มใจมาก ขอมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันแล้วกันเนาะพี่น้อง ก็ถ้าดูคนเดียวมันจะได้อิ่มใจคนเดียว อันนี้ดูหลายคนนะคะ ดูทั่วโลกเลยนะแม่นี่ ไปทั่วโลกเลยนะคะ พี่น้องอยู่ทางใดลูกหลานอยู่ทางใดเห็น เอ่อ พ่อแม่แม่เจ้าของกะส่งซิกมาก็ได้เด้อพี่น้อง อ่า อ่ะ นี่นะคะ อันนี้ อยู่ไกลปานใดก็เห็นค่ะ ทั่วโลกเลยค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ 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 ปัดโธ อันนี้เฮ็ดอิหยังคะนี่
หวานจ้า
เห็ดหวาน โอ้ เชื่อมฟักทองนะคะ ของโปรดหนูเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ที่มาถามนี่ของโปรดเจ้าของเนาะค่ะ <laughs> อันนี้มันเป็น มันเป็นของแสบส่วนบุคคลเลยค่ะนี่
จ้าโอ้เฮ็ดแซ่บก็แซ่บเด้จ้า
อ่า
ฟักทอง
เป็นตะมันเนาะค่ะแม่
จ้า
เออ
ประมาณนี้
อ่ะ เออ นี่ โอ้ เปิดแสงสิไคแน่ มา แนมบ่เห็นแขวเลยเนาะแม่เนาะแม่ บ่เห็นแขวเลยใส่แมสทุกคนเลยแนมบ่เห็นแขวเลยนี่ นี่ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้ค่ะ ฟักทองค่ะ ภาษาลาวกับบักอื้อเนาะ ภาษาลาวกับบักอื้อบักอื้อพี่น้อง ภาษาไทยก็ฟักทอง นี่ ทำบักอื้อเสียมเนาะค่ะเนาะนี่แก บวชเนาะค่ะบวชอีหยังภาษาไทยเอิ้นหยังล่ะแม่บวชบักอื้อเนาะบวชบักอื้อโอ้ จากไทยจากลาวเหรอพี่น้องเอ้ย ผสมกันไปมั่วซั่วเลยบ้านนี้บ่เว้าเหนือแม่นบ่ค่ะเว้าลาวแม่นบ่ เว้าอีสานนะแต่พ่อละแม่ค่ะ อันนี้คนอีสานของแท้เด้อค่ะถ้าแม่นกับข้าวคนอีสานของแท้เนาะพี่น้องหนูสิบอกให้ฟังสิมี ถูกต้องค่ะกำลังจะพูดสิมีกินปลาแดกกับผงชูรสเนาะค่ะอ่าถ้าไปทางเหนือ ถ้าไปทางเหนือนี่สิเป็นกินรสดีค่ะ พี่น้อง อ่า เขาเจ้าบ่กิบ่ใครกินชูรสเขาเจ้ากินรสดี อ่า
อันนี้อันนี้บ่ใส่ตะมาเขาค่ะ
อันนี้ อันนี้บ่ใส่ตะมาเขาแม่นบ่ค่ะอันนี้
จ้า ผงแป้งนัวบ่ใส่ตะมาเขาค่ะ
เอ อ อันเจ้าของช่องอยากอายเลยเลยค่ะนี่เล่นมุกก่อนเลยพี่น้องค่ะ
เอามาเต็มที่เลยค่ะ
โอ้เต็มที่เลยแม่นบ่ค่ะมื้อนี้จัดเต็มจัดหนักเนาะพี่น้องเนาะแม่ สุดยอดพี่น้องค่ะม่วนเลยค่ะม่วนม่วนม่วน อ่ะ
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่กี่ปีแล้วนี่จักปีแล้ว
ใส่เรียกร่าง
เจ็ดสิบสามโอ้พอกันกับหลวงตาเลย โอ้แข็งแรงปึงปัง ไปเก็บไปเก็บอันหน่อไม้น้ำเพิ่นบ่นี่
มาอีสานบ่ได้กินปลาแดกครับตำบักหุ่งกับอันนี้เสียใจเด้อ
เก็บเห็ดบ่นี่ นี่เห็ดก็ไปเด้ปี ปีนปีนดอยน้ำเพิ่นได้อยู่บ่ ปีนดอยน้ำเพิ่นได้อยู่บ่
ได้จ้ะ
นี่เจ็ดสิบสามเลยพี่น้องปึงปังเลย
นี่แหละเชฟเจ้า
นี่เห็ดเพาะเห็ดเพาะออกหลายบ่แม่
ออกออกหลายอยู่ปีกายนี่จ้ะ
โอ้อยู่นี่โลจักบาทเห็ดเพาะ
แม่ไปเก็บบนข้าง
ถามขึ้นเลยค่ะผู้ไล่สดคนอีสานหรือคนเหนือค่ะ
ผู้ไล่สดบ่ค่ะ
ถามตัวด้วยจะว่าอีสานเก่งกว่านี้
ผู้ไล่สดบ่ค่ะ อันเครื่องหนึงค่ะ ลูกเครื่องค่ะ พี่น้อง
เครื่องจังหวัดเลยค่ะ
อันเครื่องเครื่องแม่แม่ร้อยเอ็ดค่ะ แม่ร้อยเอ็ดพ่อโคราชค่ะ
จ้า ก็สิออก
แต่ว่าตอน แต่ว่าตอนนี้ก็คือหนีมาอยู่ลำปางเบิดเหรอคะ
เอ้า
บ้านอยู่ลำปางค่ะ
ฉันจะขึ้นไปเรื่อยแล้วค่ะ
จะอยู่จังหวัดลำปางพ่อกับแม่มาอยู่จังหวัดลำปาง ถึกมาสัมผัสเพิ่นมาสัมผัสเพิ่นคือเพิ่นสัมผัสขึ้นนี่พี่น้อง ยังงงอยู่เลยนี่อ้าว ยังค่ะพ่อกับแม่อยู่ลำปางเบิดเลย อันนี้บักอื้อเด้อค่ะ พี่น้อง ป๊าด
ฟักทอง
สิกินจักหมู่บ้านค่ะนี่เฮ็ดหมู่บ้านหนึ่งกินสามหมู่บ้านเลยบ่ค่ะนี่ โอ้ พี่น้องคะ เฮ็ดหมู่บ้านเฮ็ดหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่ากินสามหมู่บ้านเด้อพี่น้องสามหมู่บ้านก็จักสิเบิดบ่เบิดเด้อนี่พี่น้องค่ะบ้า บักอื้อเนาะค่ะบักอื้อบักอื้อบักอื้อ อ่ะ บักฟักทองเนาะโอ้ยจะแม่น มักอื้อก็ได้นะคะอันนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นเอาเม็ดมันไปไปอันไปขายเนาะไปเฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเอาเม็ดมันไปเฮ็ดพันธุ์ แต่ว่าเนื้อมันแน่นแห้งเด้พี่น้องนี่ สุดยอดเลยเด้อค่ะพันธุ์นี้เนาะของจังหวัดเลย ซื้อเพิ่นในเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว หลายแผนกเด้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ หนูเสียงดังกว่าหมู่เด้อนี่
จ้าเราแห้งไรปูสิดังยิน
<laughs> อ้าวอันนี้
ปูสิอยากไล่เฮา
อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่น
ล้างถ้วยจ้า
อันนี้เพิ่นเพิ่นเกี่ยงเพิ่นมืนนะพี่น้องคันมาวัดเขาบอกว่าถ้าผู้ใดบ่ล้างถ้วยหน้าสิบ่ขาวสงสัยหนูบ่ได้ล้างถ้วยจักเทื่อหนูก็เลยบ่งามจักเทื่อเนาะพี่น้อง เออสาธุบุญนะพี่น้องสาธุบุญ อันนี้คุณแม่ครัวคุณแม่ครัวโอ้เฮ็ด อันนี้คือ
ต้มจืดจ้า
อันนี้คือต้มจืดนะคะบ้าพี่น้อง ต้มจืดค่ะ
มดไปเขามา
จะเฮ็ดจังได๋สิกินเหลือค่ะนี่
พ่อหรือว่าค่ะ กำลังจ้า
เฮ็ดจังได๋สิกินเหลือนี่
เราก็ให้หนูพ่อเขาก็มา
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
บอก ไม่ได้เดี๋ยว
อ่ะอันนี้อีกแผนกหนึ่งค่ะอ่ะคุณแม่รับแผนกนี่บ่คะนี่
ค่ะรับคะแนนถึง้เขาค่ะ
โอ เล็บแผนกหนึ่ง อันนี้หนึ่งอย่างเดียวเลยพี่น้อง
เออหนึ่งนี่ข้าวเจ้าเหนียว
แม่ อันนี้ข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งอย่างเดียว
จ้าเต็มหมออยู่คนนี้
ข้าวเจ้าเต็มหม้อนี่โอ้ข้าวเหนียวเพิ่นเม็ดงามงาม
เจ้าก็มี
ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวเจ้าของคือข้าวเหนียวซื้อค่ะนี่
เหนียวบ้านเนี่ยค่ะ
ป๊าดเม็ดงามเลยพี่น้องนุ่มน้ำ เฮ้ย
หนูหนาว
ทำอะไร
กำลังหนาว
กำลังหนาวไม่ถึงทำไม
กำลังหนาวนะคะอันนี้คุณแม่กำลังหนาวนะคะอันนี้เขาอันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
กำลังหนาว เขาเขามะเขือ มะเขือยาว
โอ้ยบ้านหนูไม่มีแล้วนี่มะเขือยาวนี่
เอ้ย บ้านอยู่จังหวัดอะไรคะ
บ้านอยู่ บุรีรัมย์เปอร์ค่ะ
เออ
อ่ามวนมวนเนาะพี่น้องเนาะอีแม่เสียหยังปนบ่นี่
จ้า
ปนเนาะใส่ปลา
จ้าใส่ปลาค่ะ
สุดยอดปลาแดกได้หลาย
จ้าปลาแดก
อัน ใส่อันใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหลายๆจักหน่อยเด้อแม่คันใส่คันใส่ปุ๋ยบ่หลายนี่บ่แซ่บเด้อนี่ต้องใส่
อันนี้มันหวานไหมค่ะ
บ่แม่นค่ะ อันอันปุ๋ยอายิโนโมโตะแม่ค่ะ
ใส่ ค่ะ
เออคันใส่ปุ๋ยหลายแซ่บโลดพี่น้อง
ค่ะ
คันปุ๋ยหน่อยบ่แซ่บดอก
ถามขึ้นเลยค่ะ
ค่ะถามอิหยังอีกค่ะ
แกงน้ำมันภาคเนี้ยเพิ่นเป็นหยังบ่ใส่อันจะห้าง
แกงหน่อไม้ภาคเหนือบ่ค่ะ
เพิ่นเอิ้นแกงหยัง
อันเอียงเพิ่นใส่น้ำปูค่ะอันกระปูกระปูเพิ่นเอามาดองแล้วก็อันนี้อิหยังก่อเพิ่นเฮ็ดจังไดน่ะ
เพิ่นเอิ้นแกงหยังมาแกงคือผู้ข่อยว่าบ่
โอ้ยจักอิหยังจักอิหยังค่ะหนูกินบ่เป็นดอกหนูไปหนูก็เฮ็ดแกงลาวล่ะกิน <laughs> อ่า
ขอโทษนะ
ค่ะ
ผู้สันมามันบ่แซ่บ
มันเพิ่นเพิ่นใส่รสดีตัวค่ะเพิ่นบ่ใส่อันชูรสคือเฮาดอกเพิ่นใส่รสดี ไปกับไปอยู่พุ่นกับเฮ็ดกินคือบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อ่ะ
ตานอนหลับไหมเนี่ย
เมื่อไหร่จะหลับจะนอนคะ
เดี๋ยวจะไปหลับไปนอนแล้ว
อ่าสำหรับคลิปนี้ม่วนๆกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะก็ พี่น้องค่ะ อิ่มอกอิ่มใจ แม่ครัวมีแต่วัยละอ่อนนะคะ ก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ารอซิมแกงมืออื่นแซ่บปานใดเดี๋ยวสิบอกให้ฟังสวัสดีค่ะ